จริงนะฮะในเรื่องนี้เองเนี่ยแล้วก็เพราะว่าในส่วนของค่าไฟทุกคนก็ต้องจ่ายค่าไฟเนาะแต่ทีนี้ มีบ้านหลังหนึ่งครับไม่ได้จ่ายค่าไฟ มีเจ้าที่เนี่ยไปตัดไฟ แต่ไปตัดไฟครั้งนี้เองเจ้าที่เองเนี่ยถูกซ้อมปางตายครับถูกโยนทิ้งไปในบ่อน้ำด้วยนะฮะแล้วก็มีคนไปพบ ในส่วนของเขามีการแจ้งความเจ้าที่สภ.ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเจ้าที่ตำรวจนะฮะในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีความคืบหน้า ลูกสาวเองเนี่ยเขาเลยมาวอนผ่านสื่อมวลชนนะครับให้ ที่ตำรวจเนี่ยดำเนินการจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีหน่อยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ที่บริเวณ ภายในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะฮะ ก็คือในเรื่องนี้เองก็คือนางสาวสโรชาเนี่ยอาจสำอางอายุ 23 ปีเนี่ยลูกสาวคนที่รับบาดเจ็บเขาบอกว่า พ่อเขาเนี่ยมาตัดไฟนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยถูกเจ้าถิ่นนะฮะ คนอยู่ในพื้นที่ซอยดังกล่าวเองเนี่ยมารุมทำร้ายพ่อไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ก่อนครับแต่ไม่มีเสียง ก็คือในเรื่องนี้เองก็คือนางสาวสโรชาเนี่ยอาจสำอางอายุ 23 ปีเนี่ยลูกสาวคนที่รับบาดเจ็บเขาบอกว่า พ่อเขาเนี่ยมาตัดไฟนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยถูกเจ้าถิ่นนะฮะคนอยู่ในพื้นที่ซอยดังกล่าวเองเนี่ยมารุมทำร้ายพ่อไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ก่อนครับแต่ไม่มีเสียงเดี๋ยวเอามาย้ายให้ครับ คลิปที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ผมพูดกล่าวเลยไปฮะ มีไหมฮะ คลิปเหตุการณ์นะครับคลิปที่หนึ่งนะฮะ
ของส่วนผู้ก่อเหตุนะครับ รุนแรงมากนะครับก็ทำร้ายร่างกายเสร็จแล้ว แล้วยังโยนพี่ชายผมลงไปในน้ำแล้วก็ลงไป ทำร้ายร่างกายตาม
นี่แหละฮะ คนที่ไปตัดไฟเองเขากำลังจะไปตัดไฟแต่พอไปตัดไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นเนี่ยออกมาทำร้ายร่างกายพ่อของเขานี่แหละพอทำร้ายร่างกายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โยนพ่อเขาลงในคูน้ำ แล้วก็ไปลงกระทืบซ้ำนะฮะแล้วก็โยนรถจักรยานยนต์เนี่ยลงไปอีกคลองด้วย เผอิญพลเมืองดีขับรถผ่านมาเห็นเนี่ยก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วเราไปช่วยพ่อเขากลับขึ้นมาได้นะฮะเราไปฟังเสียงลูกของเขาหน่อยฮะ นางสาวสโรชา
พ่อเขาเข้าไปตัดไฟอะค่ะแล้วทีนี้เหมือนเจ้าของบ้านเขาไม่พอใจอะค่ะ เขาก็เลยมารุมทำร้ายร่างกาย
อืมเหตุเกิดที่ไหนอะครับ
ตรง คูบางหลวงอะค่ะหมู่4
แล้วตอนนี้อาการของคุณพ่อเป็นไงมั่ง
ตอนนี้พ่อมีเลือดในสมองค่ะ เป็น 0.3% ค่ะแล้วก็กระดูกหน้าหักค่ะ
อืม มีการไปแจ้งความอะไรหรือยัง
มีแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้คดีไปถึงไหนยังไงฮะตำรวจได้ติดตามผู้ที่ก่อเหตุอะไรไงบ้าง
ยังเลยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าหลักฐานไม่พอ
อืม
เพราะว่าคลิปเหมือนคลิปก็ได้มาจากคนอื่นนะคะแต่ว่าตำรวจก็ยังไม่ได้ช่วยแบบ
อืม อืม
ไปตามไป
คนที่ก่อเหตุทำร้ายพ่อเราอย่างไรบ้างฮะ
มันเกินไปจริงๆอ่ะมันแบบ มันเรื่องแค่นี้เองอะค่ะ เขาก็ทำตามหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรู้ไหมครับว่าพ่อเนี่ยเคยมีเรื่องอะไรกับเขามาก่อนไหม
ไม่
รู้จักกันมาก่อนไหมฮะ
รู้จักเลยค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามาตัดไฟ
ใช่
อืม
คลิปใช่ไหมคะ
ครับ
ได้มาจากคนแถวนั้นอีกทีนึงอะค่ะ
พอเห็นคลิปแล้วมีความรู้สึกไงฮะ
หนูแบบโมโหมากที่แบบมันเกินไปจริงๆอะเขาแบบ โยนพ่อหนูลงน้ำอะแบบ
การกระทำของส่วนผู้ก่อเหตุนะครับ รุนแรงมากนะครับก็ทำร้ายร่างกายเสร็จแล้ว แล้วยังโยนพี่ชายผมลงไปในน้ำแล้วก็ลงไป ทำร้ายร่างกายซ้ำอีก แล้วเสร็จแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์โยนลงน้ำไปอีกนะครับร่างกายเจ็บไม่พอเสียหายทรัพย์สินเสียหายอีกนะครับก็อยากฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งรัดจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ
ญาติเป็นญาติผมครับทางแฟนผมครับ
ฮะ แล้วตรงนี้เราคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องในการตัดไฟอะไรเราพอทราบอะไรไงบ้างฮะ
อ๋อ คือเขาไปตัดไฟทำตามหน้าที่อะพี่ แล้วแบบเขาเหมือนมีปัญหาว่าตัดไฟ
ฮะ
ตัดอะไรตัดมั่วอะไรเปล่าอย่างเงี้ยพี่
อืม
ใช่
แล้วจริงๆจากการตรวจสอบเนี่ยของว่ามีการตัดจริงไหมแล้วก็เป็นถูกบ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ส่วนมากถ้าตัดไฟก็ต้องเรียกให้เขาไปจ่ายก่อนเงี้ยพี่เรียก
อืม
พูดด้วย ว่าตัดว่าถ้าไม่จ่ายเงี้ยจะตัดไฟอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่จริงๆก็ไม่อยากตัดหรอกพี่ถ้าตัดแล้วมันจะมีปัญหา ครับ
แล้วเราในฐานะที่ว่าเราก็ทำงาน
ใช่
การไฟฟ้าเหมือนกันอยากจะฝากถึงผู้ที่ใช้ไฟกับ
ครับ
คนที่ไปตัดไฟอะไรยังไงบ้างฮะตรงนี้
ก็ อยากให้ ถ้าเข้าไปตัดเงี้ยก็ไม่อยากตัดแต่พี่อยากให้เขาเข้าไปจ่ายครับ ครับ
ฮะ แล้วเราเห็นคลิปแล้วเป็นไงฮะตรงนี้
โอ้มันสะเทือนใจมากค่ะ3 คนต่อ1 คนเนี่ยมันทำ เกินเหตุไปหมดเลยเนี่ย รับไม่ได้ค่ะ
อืม
แล้วคนหลานนี่ก็เป็นหัว เสาหลักของบ้านยังมีลูกเล็กๆอีก2 คนเล็กๆที่ต้องรับผิดชอบ
อืม
เพราะคนทำมาหากินนะคะ อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยหน่อยค่ะ ให้ดำเนินการให้มันเร็วที่สุด เนี่ยตอนนี้ หมอก็แจ้งมาแล้วว่า เลือดข้างในสมองกรามหัก
เหตุเกิดครั้งนี้นะฮะเหตุเกิดอยู่ที่ซอยจันทารามหมู่ที่4นะฮะตำบลคูบางหลวงเขตพื้นที่รับผิดชอบของคูบางหลวงเองก็วานเจ้าที่ตำรวจนะฮะช่วยดำเนินการในส่วนในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าญาติเขาไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะฮะแต่ตอนนี้ทราบว่าคนร้ายนี่เองไหวตัวทันแล้วหลบหนีไปแล้วนะฮะอย่างไรก็ตำรวจเองเนี่ยก็ต้องไปติดตามหน่อยฮะภาพชัดเจนขนาดนี้ยังบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพออีกคงจะไม่ได้นะฮะมีภาพในส่วนของมีการถ่ายคลิปไว้ชัดเจนขนาดนี้อย่าบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะฮะเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กลงไปตรวจสอบเนี่ยแย่เลยนะครับ ไปดูที่มุกดาหารความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับมีการยื่นหนังสือต่อหอการค้าในการค้านทำเหมืองแร่หวั่นกระทบชาวบ้านครับ นายปิยพงษ์แสนต่างใจนะฮะตัวแทนกลุ่มชาวตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเดินทางยื่นหนังสือต่อหอการค้าจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อคัดค้านการขอประทานบัตรเหมืองแร่หลังมีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับยื่นขอประทานบัตรเหมืองแร่หินทรายบริเวณพื้นที่สีเขียวและยังอยู่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดมุกดาหารครับซึ่งนายปิยพงศ์นะฮะในส่วนของแสนต่างใจเนี่ยตัวแทนชาวบ้านได้กล่าวว่าในการยื่นคัดค้านในครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นการยื่นคัดค้านการขอประทานอนุญาตเหมืองแร่ โดยประชาชนเนี่ยได้ทำกินบริเวณดังกล่าว มานานแล้วนะฮะแล้วก็บริเวณพื้นที่มีการระเบิดหินเนี่ยมีฝุ่นควันทำเหมืองแร่จะมีการกระทบกับชีวิตของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ แล้วก็จะมีการสร้างถนนสี่เลนด้วยแล้วรวมไปถึงจะมีการสร้างโรงพยาบาลถ้าเกิดว่ามี ทำการเหมืองแร่มีการประทานบัตรเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบกับชีวิตของพี่น้องประชาชนครับไปฟังเสียงของนายปิยพงษ์แสนต่างใจครับตัวแทนกลุ่มชาวบ้านครับ
วันนี้เรามายื่นหนังสืออะไรครับ
หนังสือคัดค้านการ ขออนุญาตสัมปทานหินครับ
ให้กับใครให้ของการค้า
ให้กับหอการค้าจังหวัดมุกดาหาร
ครับที่เรามายื่นนี่เราเดือดร้อนอะไร
ประชาชน ที่ทำกินอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ
กลัว เวลาระเบิดหิน เศษหินแล้วก็ฝุ่นควันจากการทำเหมืองครับ แล้วก็หลายๆอย่าง เพราะมันจะกระทบกับการดำรงชีวิต คนในพื้นที่ครับ
ครับ
ในนามผมก็เป็นตัวแทนของชาวบ้าน
ครับแล้วทีนี้เห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นเขาจะสร้างอะไรบ้าง
ตรงนั้นมีโครงการถนนสี่เลนครับตอนนี้กำลังสร้างอยู่
ครับแล้วมีอะไรบ้าง
แล้วก็ จะมีโรงพยาบาลศูนย์สุขภาพศูนย์หัวใจ แล้วก็อยู่ ห่างจากโรงเรียนจุฬาภรณ์ก็ ประมาณ 2-3 กิโลเมตรครับ แล้วก็มีวัดป่าถ้ำตะดาที่อยู่บนเขา ตรงนั้นห่างจากเหมือง600 เมตรครับ
<coughs> ห่างเหมืองตัวนี้เกิดเราเดือดร้อนใช่ไหม
ถ้าหากเหมืองตัวนี้เกิดหนึ่งนะครับ การสัญจรในถนนเพราะรถบรรทุกหนักถนนสร้างไม่กี่ปีก็พังและก็ฝุ่นจากการใช้รถใช้ถนน ในการบรรทุก หินที่ผ่านถนนที่ประชาชนใช้อยู่ทุกวันนี้ แล้วก็ฝุ่นควันจากการระเบิดหิน แล้วก็ประชาชนที่อยู่ ติดกับเหมืองนะครับ จะมีเศษหินเศษอะไร เพราะส่วนที่ใกล้ที่สุดจากเหมือง อยู่ติดกับแนวเขตเหมืองนะครับ
ทีนี้อยากฝากถึงใครระดับผู้ใหญ่ให้ช่วยดูแล
ฝากถึงอุตสาหกรรมและก็ท่าน นายก ช่วยพิจารณา ให้ถี่ถ้วนด้วยนะ
ครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเขาจะระเบิดหินแต่ละครั้งเองประชาชนอยู่ในรัศมี500 เมตรเนี่ยต้องนำสัตว์เลี้ยงออกจากพื้นที่นะฮะแล้วก็ย้ายคนออกไปให้ไกลด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ามีการทำประทานเหมืองแร่เนี่ยก็อาจจะส่งผลในส่วนของกระทบกับชีวิตประชาชนความเป็นอยู่และสภาพแวดล้อมด้วยนะครับไปฟังเสียงของนายสมศักดิ์ศรีบุญเรืองหน่อยครับเลขานุการหอการค้านะฮะหลังจากที่เขารับเรื่องร้องเรียนแล้วเขาจะดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
เรื่องเหมืองหินนะครับ ก็มายื่นเรื่องไว้เพื่อ ให้หอการค้าพิจารณา แล้วผมก็จะได้พิจารณาและนำเสนอเข้าที่ประชุมจังหวัดในการประชุมกลอ กรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนแก้ปัญหาเศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารนะครับ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นเห็นว่าเป็นพื้นที่ของ
คือพื้นที่ตรงนั้นเรากำลังจะ เป็นที่ก่อสร้างสภาโรงพยาบาลมุกดาหารแห่งที่2นะครับ อาจจะเป็นโรคเป็นศูนย์โรคหัวใจหรือเป็นศูนย์อะไรต่างๆเพราะเรากำลังผลักดันจังหวัดรองรับความเจริญที่จะมาให้เป็นโรงพยาบาลระดับศูนย์ ภายใน5 ปีนะครับแล้วโรงพยาบาลเก่าเราก็ยังคงไว้และขยายออกไปแห่งที่2ครับ
แล้วตอนนี้จะ ดำเนินการ
แล้วก็จะนำเข้าที่ประชุม
นี่แหละฮะเบื้องต้นเองเขาบอกว่าสำหรับพื้นที่ที่จะมีการทำเหมืองแร่หินเนี่ยฮะทรายนี่แหละเขาบอกว่ากระทบชาวบ้าน8หมู่บ้านนะก็ได้แก่หมู่บ้านหนองหอยหมู่ที่6นะฮะหมู่ที่11ตำบลบางไทรใหญ่บ้านกุดง้อยน้อยนะครับหมู่ที่4บ้านกุดง้อยใหญ่นะครับหมู่ที่5และบ้านคำตุนางหมู่ที่1ตำบลมุกดาหารและบ้านคำฮีหมู่ที่7บ้าน บัวระพาเหนือหมู่ที่12และบ้านแก่นเตาหมู่ที่6ครับตำบลโพนทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ58ไร่2งานโครงการเหมืองแร่อุตสาหกรรมหินทรายเป็นอุตสาหกรรมในการก่อสร้างซึ่งอยู่ใต้พื้นที่ของการขอสัมปทานหินแร่ และหินทรายซึ่งบริเวณดังกล่าวเองอยู่ในเขตพื้นที่สีเขียวพื้นที่ถนนสี่เลนตัดผ่านนะฮะอยู่ในเขตเศรษฐกิจของจังหวัดมุกดาหารนอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่ดังกล่าวยังมีวัดโรงเรียนโรงพยาบาลมุกดาหารอีก2แห่งที่กำลังก่อสร้างที่จะแล้วเสร็จในเร็วนี้นะฮะแล้วก็สถานีเรือบกอีกหนึ่งด้วยนะฮะนั่นเองครับก็ประชาชนพี่น้องประชาชนเขาก็มีการคัดค้านไม่อยากให้มีการสร้างเหมืองแร่ขอประทานบัตรในครั้งนี้ครับ ไปดูอีกเหตุการณ์ระทึกครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่แถวซอยวัดลาดประดุกนะฮะ กรณีที่ ลุงขับแท็กซี่เนาะไปถอยแท็กซี่มาเพื่อจะมาทำงานหากินนะครับเพิ่งจะถอยแท็กซี่มาได้แค่20วันเองนะฮะพอขับรถไปบนเส้นกาญจนาภิเษกเองเนี่ยปรากฏว่าได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้มขึ้นมาฮะ พอได้ยินเสียงระเบิดอีกสักพักเองเนี่ยก็เกิดว่ามีไฟลุกไหม้บนรถแท็กซี่ครับคนขับก็ลงจากรถผู้โดยสารก็ลงจากรถนะฮะผู้โดยสารลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีนะฮะแล้วก็กลับบ้านไปเลยนะครับแต่ปล่อยให้กับคนขับเนี่ยต้องรอดูรถครับแล้วคุณลุงให้เขาก็วิ่งไปเอาโทรศัพท์มือถือนะที่อยู่ในรถนะครับแต่ก็พบว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยได้รับความเสียหายแล้ว คุณลุงเปิดเผยว่ารถคันนี้เพิ่งถอยมาได้แค่20วันเองนะฮะถอยออกมาจากเต็นท์รถแท็กซี่มือสองแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับที่ซื้อมาก็เพื่อว่าจะมาทำมาหากินแต่ขับแค่20วันเองก็ประสบเหตุลักษณะแบบนี้แล้วไปฟังเสียงของลุง นายศักดิ์สิทธิ์ศรีบางหน่อยครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เอาสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดสาเหตุจากวาล์วทะลุ
วาล์วทะลุ แล้วมันเป็นอาการเป็นไงครับคุณลุง
มันระเบิดตั้มมา
ขับมามันก็ระเบิดเลย
ระเบิด คือระเบิดของระบบการเผาไหม้พลังงานข้างในนะมันอัดนะมันก็ดันออกมา
ครับ
ลักษณะเพราะว่าระเบิดปั๊มมาเกิดความแรงทำให้เกิดประกายไฟอ่ะ
ตอนนั้น รถจอดอยู่นี่หรือว่ารถกำลังเคลื่อนที่อยู่กำลังวิ่งอยู่เนาะอยู่
วิ่งอยู่ วิ่งมีผู้โดยสารเนี่ย
อ๋อระเบิดไฟลุกขึ้นจากข้างหน้ากระโปรง
มัน ยังไม่ลุกทีเดียวนะ
ไม่ลุกเหรอ
พอระเบิดปั๊บมันมีประกายไฟมันติดพวกท่อยางต่างๆที่อยู่ข้างล่างอ่ะน้ำมันก็มีแก๊สมันก็มีมันก็จะคุจะสันดาบมัน
ครับ อ๋อ
ลุกขึ้น
ครับ นี่พอลุงเห็นไฟลุกลุงก็เลยลงจากรถเลย
ทีแรกมันยังไม่ลุกเลยผมเลยมาจอดว่ารถมันเสียก็จะจอดแล้วก็เขียวบริษัทขึ้นใหม่
ครับ อ๋อ
เรามาก้มที่สองเอ้าไฟมันติดที่บ่า เกิดเอาน้ำข้างบ้านก็มาราดแต่มันไม่อยู่หรอกมันมีน้ำมันด้วย
ครับ
ยิ่งราดก็ยิ่งลุก
แต่แล้วบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้างไหมคุณลุง
ไม่มี
ไม่มีเนาะเดี๋ยวมาทันเนาะ
คือเราจากรถไงออกมาก่อนที่มันจะลุกเนี่ยพากันสาดไว้ก่อนแล้วแต่มันเอาไม่อยู่
ครับ
มันลามติด
ครับตอนมาที่คุณลุงมามีผู้โดยสารไหม
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารด้วยผู้โดยสารตกใจไหมครับตรงนี้
เขาก็เห็นควันมันขึ้นเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจอดให้เปลี่ยนคัน
อ๋อคือตอนแรกระเบิดแล้วมันมีแค่เสียงระเบิดเนาะแต่ไฟยังไม่มาก็เลยจอดลงกัน
มันรถนี้ ควันกลุ่มควันก็เริ่มมาแล้วเราก็เลยจอดเลยเนี่ย
ครับ
ผมครับ
ขอไปบัตรประชาชนใบขับขี่ก็ได้ กี่วันนะ
20 วัน
20 วันซื้อแท็กซี่มือสองมาขับได้ประมาณ20 วันรถก็ระเบิดแล้ว
20 กว่าวัน
20 วันเนาะ
ประมาณ25 วัน
25 วันเนาะ เปิดประตูหน้าเข้าไปหยิบ เสียงมาก
เปิดได้แต่ว่าผมลืมเอาลงไงผมเอาของอื่นลงไปเหลือตู้โทรศัพท์
โทรศัพท์ไหม้หมดเลย
ไม่เวลาคุณว่ามันจะใช้ได้ยังไงนะ
ไฟลุกแรงมากเลยไฟลุกแรง
ครับ ชอบตรงที่ว่าทะเบียนมันตรงกับพศเกิด
อ๋อพศเกิดของคุณลุงเนาะ
2506
ครับ ก็เลยซื้อคันนี้มาเลย
ครับ มันมีหลายคันแต่เหลือคันนี้
แต่ชอบคันนี้เพราะทะเบียน
ชอบคันนี้
ท่านผู้ชมครับดูทะเบียนของลุงไว้นะฮะ1806นะฮะเขาบอกว่าที่ซื้อรถคันนี้เพราะว่าทะเบียนเนี่ยตรงกับพศเกิดก็เลยซื้อนะฮะซื้อมาได้แค่20กว่าวันเองครับก็เกิดเหตุระเบิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเหลือแต่เพียงโทรศัพท์มือถือนะฮะโดนไฟไหม้นะฮะ ไปดูต่างหน้าเลยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยฮะคุณลุงลองไปติดต่อเจ้าของเต็นท์รถดูนะฮะว่าเขาจะมีความรับผิดชอบอย่างไรบ้างเพราะว่าเพิ่งซื้อรถออกเขามาแค่20กว่าวันเองนะฮะเขาน่าจะมีรับผิดชอบในส่วนของเรื่องประกันหรือเปล่านะฮะไปติดต่อดูนะฮะในส่วนของเรื่อง การซื้อรถก็ให้ดูดีๆนะฮะควรที่จะซื้อ มีช่างผู้ชำนาญการไปตรวจสอบความปลอดภัยโดยเฉพาะในส่วนของรถแท็กซี่รถโดยสารนี่เองต้องดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยถ้าเกิดว่ารถไม่ปลอดภัยไม่มีมาตรฐานเองเนี่ยก็เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ครับสำหรับวันนี้นะฮะทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงช่อง13สยามไทยต้องขอลาท่านผู้ชมก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ